ไม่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 ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรมันอ่ะมันเลื้อนอะไรของมันกูไอ้สัตว์เพี้ยนมึงก็ลื้นเหรอไอ้เหี้ยมึงร้อยวิชาไอ้สัตว์ว่างั้นว่างั้นกูท่อไอ้สัตว์คุย
ตายตาย
เหี้ยแรปเหี้ยไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ตอกมากครับไอ้เหี้ยแต่จะมีบทมันโดนกูตบตกไปส่งมันกลับไปชน
ตามอารมณ์เฉยๆง่วงนอน
ตกใจแล้วเขามึงมันจะกระโปรงแล้วมึงกันโหลกไงมึงต้องบอกว่าแรปสดพอแรปจดก็เหมือนกันที่มึงแรปได้โคตรตลกกูขอไปแรปเหมือนมันมึงก็จอบไปแต่ระบบพอตอนมึงแรปมึงสั่งยังไงมึงฟังในกระโปรงความโหดแล้ว ประกอบจะมาเสิร์ฟแม่งบอกว่าหีได้หลอกดูหลอกเปิดเพลงเหมือนน้ำลูกหยอกเราไม่ได้นอน
ไอ้มอน
ให้ดูกระจอก
ถามไปดิ
บอกทีเอ็ม
เอาคุยเร็ว
เกิดแม่งมันหนีจากประเทศมาโดนกูด่ายีหีระเบิดแล้วทำมึงได้โคตรทุเรศสั่งกลับไปแวะเถอะมึงไม่เคยจะทำมึงไม่ต้องถามทำไง
โดนพี่แต่พี่ไม่ตาย
ทรมานใจให้เลยของมึงเอาไปช่วยดำใจเรื่องแรป
เฮียไม่อยากจะตัดกับหมา
แม่งไอ้เหี้ยแจ็คแม่งหลับทั้งวันไหนสัตว์ ไม่ตอนเย็นไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
พร้อมกัน
โอ้ย
เอออย่าไอ้นั่น
ได้
ข้าว
นี่กระตุกกูฟังหมาดีวันและลังกูรวมมึงกระสุนมึงตุ้มไม่ได้กูกินขาดเหี้ยและหน้ามึงเหมือนตั้งดาวมึงอย่ามาบอกว่าไทยแลนด์แต่ยากแวนเป็นทีมชาติที่มันไม่มีใครแซงและแม่มึงตายคาบ้านมาโดนยาหีที่ชายแดนช่วยดูระดับก่อนดีซะบ้างเพราะกูฟังเพลงมึงแล้วกูอายแทนไอ้เหี้ย